กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ BADZNEW นะครับผม วันนี้เราอยู่เกม Thymesia อีกแล้วครับท่าน โอเค วันนี้นะครับเราอยู่กับหัวข้อของเรื่อง talent นะครับ มาผมจะมาอธิบายว่า talent แต่ละอันนะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ และอันไหนนะครับที่ผมคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง เราไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูคอนเทนต์ของผมนะครับรบกวนนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณ very much โอเค let's go ไป talent บับบับบัดดีบับบับบับปู unlock talent นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรกหัวข้อ Saber นะ Saber ก็คือกด R1 นั่นแหละนะครับ ก็ อันที่สองนี้คือเราจะตีได้ 5 ครั้งนะครับ Saber Attack Level 2 อันนี้ก็คือตีได้แค่ 3 ที พอลงมาอันนี้เป็นตีได้ 5 ทีนะ ส่วนอันนี้ด้านซ้ายนะครับ เรามาดูด้านซ้ายก่อนนะครับ ก็คือหลังจากที่dodge ปั๊บเนี่ย ดูตามวิดีโอประกอบนะครับ จะได้เข้าใจ มันจะเป็นการฟันแบบเหมือนกากบาทอะฟืบเอาดาบสองดาบแบบฟันพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็พอหลังจากที่ฟันตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราต่อได้อีก3ทีนะครับ ฟัน dodge ฟันด้วยท่านี้ปั๊บต่อด้วย R1 ได้อีก3ทีนะครับ คราวนี้ Increase Damage of Saber Attack อันนี้ก็คือเพิ่ม damage ของ R1 นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับอันเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ dodge ปั๊บแทง เมื่อกี้ dodge ปั๊บฟันใช่ไหมอันนี้พอเรากด dodge ปั๊บกด R1 ปั๊บก็จะกลายเป็น dodge เข้าไปแล้วกดเสียบแทงศัตรูนะครับ อันที่สองอันนี้ก็คือ Saber Attack Stab Attack Fill the enemy Counter Attack Gauge Less ก็คือดูตามวิดีโอนะครับ อันเนี้ยในคลิปที่แล้วเนี่ย เทคนิคทางลับและไม่ลับเนี่ยผมลืมบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอดีว่าก็เพิ่งมาค้นพบด้วยตัวเองอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือขอโทษด้วยจริง ๆ นะครับ คือศัตรูแต่ละตัวเนี่ยนะมันจะยอมให้เรายืนแบบยืนให้เราตีเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีlimit ของมันว่าตีได้กี่ทีแล้วมันจะเริ่มเคาน์เตอร์เรานะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเพื่อนๆเนี่ยเลือกมาอันเนี้ยนะครับ ก็จะตีเบาลง แต่ว่าจะตีได้ต่อเนื่องมากมากกว่าเดิมนะครับ คราวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเวลามาเคาน์เตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เรากดเข้าไปที่ collection นะครับ อันนี้คือมันจะบอกทุกอย่างเลย mechanic หลักๆของเกมนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงที่คำว่า นี่อันที่ 3 นะครับ counter attack นะครับวิดีโอจะมีให้ดูอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมมันจะเริ่มบล็อกแล้วถีบเรากลับนะครับ คราวนี้เนี่ยเขาก็อธิบายว่า unlocking and equip specify talent and break weapon can make the counter attack gauge fill up slower แต่คราวนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้ counter attack gauge เนี่ยมันไม่ได้โชว์ให้เราเห็นนะ เกมมันไม่ได้โชว์ให้เห็น คราวนี้ก็คือแล้วแต่ตัวเลยครับ แล้วก็แล้วแต่จังหวะนะครับ ก็คือเนี่ยเราตีไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเตะกลับแล้วนะครับ ที่เขาอธิบายไว้ว่า มันช้าหรือเร็วเนี่ยที่มันจะเคาน์เตอร์เนี่ยก็คืออันนี้แหละไอ้ talent อันเมื่อกี้นะครับ เราไปดูกันต่อนะครับ ก็คือมันจะทำให้เราตีได้นานขึ้น แต่เราก็ต้องแลกมากับ damage ที่น้อยลงนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นอันที่ damage แรงดีกว่านะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วบางทีบางตัวอย่างตัวโล่อย่างเงี้ยตีไม่กี่ทีมันก็บล็อกเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยมองว่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะคราวนี้อันนี้คือเพิ่ม damage ตัว R1 นะครับ ในขณะที่อยู่กลางอากาศ อันนี้ก็คือ เวลาอยู่กลางอากาศแล้วกด R1 เนี่ยนะครับ counter attack gauge อีกแล้ว ก็คือหมายถึงว่ามันจะทำให้เราตีหลังจากที่ลงมาจากกลางอากาศก็อาจจะตีได้อีกสัก5ทีจากปกติตีได้แค่3อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นเนาะเข้าใจตรงกันเนาะโอเค คราวนี้เรามาดูที่หัวข้อนี้นะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราฆ่าศัตรูเนี่ยนะครับ เราจะได้เลือดคืนแล้วก็ energy คืนบางส่วนนะครับ แล้วแต่เลเวลของ enemy นั้นๆ หมายถึงว่าถ้าเกิดตัว minion ปกติโง่ๆก็เพิ่มมาแค่ 30 40 แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก่งๆหน่อยก็ 70 80 หรือตัวเก่งมากๆก็100 120 อะไรอย่างนี้นะครับ พอเราอัพลงมาอันนี้มันก็จะยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นไปอีกนะครับทั้งเลือดแล้วก็ทั้ง energy เลยนะครับ โอเค คราวนี้ Sharp Weapon นะครับ อันนี้จะตรงตัวเลย Increase Saber Attack Damage ก็คือเพิ่ม damage ของอาวุธ R1 นะครับ อันนี้ก็เพิ่มมากขึ้นไปอีก even more นะครับ ก็คือเพิ่ม damage ของ R1 เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ไอ้สองอันเนี้ยผมว่าดีอันสามอันเนี้ยดีทั้งสามอันเลยเอาจริงๆแล้วนะครับ ก็แนะนำนะครับ แล้วแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็based on สไตล์ของผู้เล่นนะครับ ว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นแบบไหนนะครับ ถ้าคุณเล่น aggressive ถ้าคุณเล่น defense อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่อันนี้คือความคิดของผมนะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดที่ต่างจากนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะคราวนี้ มาพูดถึงตัว energy weapon นะครับ ก็คือ หลังจากที่เราฟันศัตรูด้วย R1 เนี่ย เราจะได้ energy กลับมานะครับ ก็คือถ้าเกิดเราอัพเป็นเลเวล2เนี่ยก็ energy ก็คือหลอดเวทมนต์หรือหลอด MP เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับผม อ่ะจบแล้วนะในหัวข้อ Saber เรามาดูหัวข้อ Deflect หรือว่า Parry กันบ้างนะครับผม คราวนี้เริ่มจากอันแรกลงมา เดี๋ยวผมลบเอาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเรา success parry เนี่ยนะครับ counter attack ของศัตรูเนี่ยลดลงก็หมายถึงว่าพอหลังจากที่เรา parry ปั๊บเนี่ยเรามีโอกาสที่จะตีเขาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อัพไปนะครับ คราวนี้ลงมา 2 อันนี้ 2 อันนี้จะมีแตกต่างกันมาก ๆ เลยนะครับ อันแรกก็คือว่าคุณถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ parry ไม่เก่งเลยนะครับ อันเนี้ย slightly increase deflect time but decrease พูดขอโทษนะครับพูดผิด decrease deflect damage หมายความว่าเพิ่มช่อง window ในการ parry คุณจะ parry เทพมาก ๆ เลย แต่ว่า ไอ้ wound หรือว่าหลอดเขียวที่ได้จากการ parry เนี่ยจะน้อยลงไปนะครับ อันนี้ further inside ก็เพิ่มช่องว่างในการ parry เข้าไปอีก นะครับ ถ้าเกิดคุณ parry ไม่เก่งเลยนะครับ ก็อันสองอันเนี้ยจะดีมากๆนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ในการ parry แม่นก็แลกมากับการที่เราได้ wound หรือว่าหลอดเขียวเนี่ยน้อยลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมเลือกอันนี้นะครับ ไม่ได้บอกว่ากู parry แม่นนะ แต่หมายถึงว่า <laughs> มันโอเครู้สึกว่ามันสำหรับผมนะ ผมลองไปใช้ดูมันก็ไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ Insane Deflect Damage ก็คือ พอหลังจากที่เรา parry ปั๊บเนี่ยนะครับหลอด wound สีเขียวเนี่ยจะขึ้นเยอะมากๆนะครับ อันนี้ สามารถที่จะ parry ท่า unblockable ก็คือไอ้ท่าเส้นโยงสีเขียวเนี่ย แต่ว่า เราจะถอยหลังแบบเหมือนแบบ stun นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ได้ offensive หรือว่าเป็น buff รูปดาบที่มันจะอยู่ข้างบนหลอดเลือดนะครับ ขึ้นมาหนึ่ง buff นะครับ ที่จริงแล้วก็ มองว่าผมก็ว่ามันก็ไม่จำเป็นนะ ที่จริงเอาแค่อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เอาไปก่อนนะครับ หรือจะเป็นสายที่แบบไม่อยากจะ parry เลยอ่ะสมมตินะว่าคุณไม่อยากจะ parry เลยนะครับ อยากจะแบบอยากบล็อกอะอยากบล็อกเหมือน Dark Souls หรือ Elden Ring อะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็ได้ครับ เนี่ย อันนี้ก็คือ L 1ครั้งนะครับ มันจะเป็นการกดแบบเอามือขึ้นมาบังนะครับ แต่ศัตรูก็ยังแทงเราเข้านะ ก็คือลด damage 60%ของ damage ทั้งหมดก็อีก 40%เข้ามานะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกัน critical attack ได้ อันนี้ขั้นแรกนะ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นท่า unblock มา มึงก็โดนกระเด็นกระดอนอยู่ดีนะครับ คราวนี้อันที่2นะครับ defense level 2 ก็คือลด damage 75%ก็เหลืออีกแค่ 25%ที่เข้าตัว แต่ก็ยังคงไม่สามารถกัน unblockable ได้อยู่ดี คราวนี้อันที่ 3 เลย ก็ลดเท่าเดิมมาแหละครับ ก็ reduce 75 แล้วก็เข้าตัว 25 แต่ว่าคราวนี้กันท่า unblock ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าลดท่า unblock เนี่ยจาก damage 100เนี่ยลดให้ 60%อีก 40%เข้าตัวตามในรูปเลยก็เห็นไหมก็ยังบล็อกได้ก็ไม่กระเด็นนะ แต่ว่าก็โดน damage เยอะหน่อย ถ้าเกิดท่ามันแรงเหี้ยๆเลยมึงอาจจะตายได้นะ ก็ลองคิดดูดีๆนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมปรับไปของผมกัน เอาไว้แค่นี้ก็ได้มั้งลองดู นั่นแหละ คราวนี้ Energize Deflect ก็คือ when successfully deflect or blocking attack some energy will be restored คือไม่ว่าคุณจะบล็อกหรือว่าคุณจะ parry หรือว่าในเกมนี้เขาเรียกว่า deflect กันนะครับ คุณจะได้หลอดเวทมนต์ MP เนี่ยหลอด energy เนี่ยเพิ่มนะครับ ก็อันนี้ก็คือเพิ่มมากกว่าเดิมนั่นเอง โอเค จบนะครับ ก็มาหัวข้อ dodge นะครับ dodge นี่ก็สำคัญนะ dodge ต่างกันมากๆเลย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับคนที่ อันเนี้ยคือ dodge ได้สองทีนะครับ ลงมาข้างล่างเมื่อเรา dodge สำเร็จ เราจะได้ stack อันนี้มันรูปมันแสดงไม่ชัดเจนแต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาสมมุติว่าไอ้หอกมันแทงมา1 2 3ใช่ไหมเรา dodge 1 dodge 2เนี่ยปั๊บตัวเราเนี่ยจะเปล่งสีแดงแล้วมันจะมีรูปดาบขึ้นมาตรงหลอดเลือดเราว่าเราได้ buff ดาบมาสองครั้งแล้วนะ ก็คือถ้ายิ่ง dodge มันก็ยิ่งดาบมันก็ยิ่งขึ้นนะครับเอาง่ายๆคือเมื่อ dodge สำเร็จไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบยืนโง่เรา dodge อย่างนี้แล้วมึงจะได้ attack ไม่ใช่นะหมายถึงว่าศัตรูต้องแทงมาก่อนแล้วค่อย dodge นะครับอันนี้วิดีโอมันทำผิดนะครับผมโอเคคราวนี้มาดูอีก dodge หนึ่งนะครับCorvus can dodge twice and the second dodge is longer ก็คือ dodge 2ทีแต่ dodge ที่2เนี่ยนานกว่าก็ถ้าเกิดใครเคยเล่น for Raiden เอ้ย Horizon Forbidden West มาหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนนางเอกอ่ะมัน dodge แบบ dodge เท่าไหร่อ่ะ dodge แบบปึ๊บอย่างเงี้ยหรือว่าดูในวิดีโอนี้เราก็ได้อ่ะเนี่ย dodge อย่างเงี้ยนะครับคราวเนี้ย อันนี้ก็คือ dodge ได้เท่าเดิมมาแหละ แต่ว่าเมื่อ success ก็เหมือนกัน อันวิดีโอนี้ทำผิดนะครับ ที่จริงศัตรูต้องตีมาแล้วเราก็ dodge นะครับ เราจะได้เป็น buff defense แทน ส่วนตัวผมว่า dodge อันนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าระยะการ dodge มันค่อนข้างไกลมาก แล้ว dodge เราแทบจะ dodge หลบออกมาได้เกือบทุกท่าเลยถ้าเรา dodge ถูกจังหวะนะครับผม โอเค คราวนี้อันนี้ก็คือ step and jump ก็คือ เวลาที่ศัตรูมันท่านี้มาเนี่ยท่า unblock นะครับค่าหรือว่าในเกมเนี่ยเขาเรียกว่า critical attack อะนะ เมื่อมา critical attack มาเนี่ย เราไม่ต้องปามีดแล้ว เรากด O ไปเลย dodge ไปหาแม่งเลย อารมณ์คล้ายๆเซกิโร่นะครับ ก็คืออะไรนะ นั่นแหละ ก็คือ dodge ไปข้างหน้านะครับ มันจะทำการกระโดดขึ้นไปข้างบนนะครับ คราวนี้อันที่2 step and jump 2นะครับ เมื่อกระโดดขึ้นไปข้างบนปั๊บเนี่ย หลอดเวทมนต์จะถูกเพิ่มหรือหลอด energy bar เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนี้เรียกว่า energy bar แล้วกัน หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวกลัวไม่เข้าใจนะครับ นึกว่าหลอด stamina เกมนี้ไม่มี stamina นะ ไอ้หลอดเขียวเขียวข้างล่างคือเวทมนต์นะไอ้สัตว์ โอเค คราวนี้ อันที่3นะครับ เมื่อศัตรูโดนท่านี้สำเร็จเนี่ยหมายถึงว่าคุณกระโดดปั๊บลงมาเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆกับไออันก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันจะเป็นลด counter gauge ก็คือ ตีพอลงมาที่พื้นปั๊บเนี่ยรัวๆได้มากกว่าเดิมนะครับ แค่นั้นนะครับผม คราวนี้อันนี้ก็ผมมองว่าจำเป็นในระดับหนึ่งนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมจะเอาอันนี้ออกนะ เพราะว่าผมคงไม่ไป parry ไอ้ท่าเหี้ยนี่ของมันเท่าไหร่นักไอ้ท่าที่ unblock นะ แล้วก็ผมก็มาใส่อันนี้แทนก็หมายถึงว่า เวลาเราโดน stun หรืออะไรอย่างเงี้ยบางตัวมันทำแล้ว stun ใช่ไหมแล้วเราจะโดนอย่างอื่นต่อเนี่ยแล้วเรากด O ขึ้นมาได้เลย อันนี้ก็มีประโยชน์ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ลองเอาไปคิดดูนะครับ คราวนี้ มาดูเรื่องกรงเล็บมากอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเอาออกให้หมดก่อนนะครับ ก็ claw นะครับ หรือว่า L2 นั่นแหละท่ากรงเล็บเรานะ คราวนี้เนี่ยอันเนี้ย คือจำไว้นะไม่ว่าคุณจะเลือกอันนี้นะครับ หรือคุณจะเลือกอันนี้นะครับ อันนี้ก็ยังมีอยู่ดี อันนี้คือการชาร์จขโมยอาวุธศัตรูที่ผมเคยสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ คราวนี้ ต่อให้คุณเลือกอันเนี้ยอันนี้ก็ยังมีอยู่ดี เมื่อไหร่ที่คุณกด R สองครั้งเนี่ยมันจะไม่ได้ออกท่ารัวแบบนี้ มันจะไม่ได้ออกท่าสองครั้งแบบนี้ แต่มันจะออกท่าเป็นครั้งเดียวแบบนี้ เมื่อคุณกด R สองครั้งนะครับ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะ คราวนี้ Long Claw นะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะว่า long นะ ก็ระยะไกลอะครับ ก็ตีดอกแรกเนี่ย ก็ลด damage ก็ทำ damage wound หรือ damage เขียวนะครับ ส่วนถ้าเกิดดอกที่2เนี่ย จะเพิ่ม damage กรงเล็บเพิ่มขึ้น 30%ถ้าดอกที่ 2 โดนนะ ดอกแรกวืด ดอกที่ 2 โดนก็ดี ก็ลดไปมากขึ้นกว่าเดิม 30%คราวนี้ถ้าเราอัพมาเป็นเลเวล2ล่ะ คราวนี้ ทุกครั้งที่เราตีศัตรูดอกที่ 2 โดนเนี่ยนะ มันจะเก็บ stack bleeding ก็คือศัตรูจะเลือดออกแบบสีเขียวอะค่อยๆเขียวลงไปทีนิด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 นะครับ ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดออกเรื่อยๆนะครับ ก็ดีเอาไว้ต่อต่อต่อมันก็จะลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีนะครับสำหรับบอสผมว่าดีนะ แต่เวลาผมม็อบเนี่ยม็อบในที่นี้ขออธิบายคำว่าม็อบสำหรับผมก่อนสำหรับ BADZNEW เนี่ยม็อบก็คือว่าเล่นตามด่านอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเล่นตามด่านเนี่ยผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ ก็คือ จะเป็นการตี แบบ3ครั้งอันแรกนะครับ คือตี3ครั้งนะครับ เมื่อทุกครั้งที่ตีจะได้ buff ดาบ1 buff ก็หมายถึงว่าตี3ทีก็ได้3 buff นะครับ คราวนี้กลายเป็นตี5ทีก็ได้5 buff นะครับ แล้วก็คราวนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปเลเวล2เนี่ยนะครับ เมื่อถึง5 stack ดาบ หมายถึงว่ามีรูป5ดาบเนี่ยอยู่บนหลอดเลือดนะครับ ทุกครั้งที่คุณโจมตีด้วยอันเนี้ย คุณจะได้เลือดฟรีเลยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเค อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีเทคนิคพิเศษเดี๋ยวผมไปอธิบายทีหลังนะครับ ก็ก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงเป็นโบนัสเนาะ คราวนี้ อ่ะจบแล้ว คราวนี้เรามาดูอันนี้ต่อ อันนี้ก็คือPredator Claw เนี่ยก็คือในที่นี้ก็คือการขโมยอาวุธของศัตรูมานั่นเองนะครับ แล้วก็จะทิ้งแล้วก็จะทำ damage wound ด้วย แล้วก็ขโมยอาวุธศัตรูมาด้วยนะครับผม คราวนี้ อันนี้ก็แนะนำนะ ก็คือเวลาเราชาร์จเนี่ยครับบางทีบางมันใช้เวลาชาร์จนานถูกไหมคราวนี้ถ้าเกิดว่า อันเนี้ยเรากดเลือกอันนี้เนี่ยเวลาเราชาร์จอยู่ศัตรูจะหยุดเราไม่ได้หมายถึงว่ามันมาเสือกตีมาตอนที่เราชาร์จพอดีมันก็แบบเอ้ยปกติมันก็จะแบบสะดุดไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็คือกูก็ยังตีมึงต่อไปอ่ะก็คือเอาง่ายๆก็คือมี super armor คุ้มครองในระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าโดนตีสองทีมันจะหยุดหรือเปล่านะ แต่ว่าในที่นี้ก็คือโดนตีทีเดียวผมลองแล้วมันไม่หยุดมันก็ยังไปattack ศัตรูอยู่ดีนะครับ คราวนี้มาระดับ 2 ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เรา Predator Claw สำเร็จชาร์จสำเร็จเนี่ยนะ เราจะได้ทั้งโล่ buff โล่กับ buff ดาบเลยอย่างละหนึ่งนะครับผม โอเค คราวนี้ อันนี้ เมื่อเราทำอันเนี้ยจะเป็นเหมือนกันมาก ๆ เลยนะครับ เมื่อเรา damage ศัตรูด้วย claw หรือ R2 ก็คือด้วยกรงเล็บนะครับ อันนี้ผมเลือกไปอันนี้ใช่ไหม มาทำงานกับอันนี้ได้ดีมากๆเลยหลอดไอ้หลอดเวทมนต์ผมเนี่ยหลอดเอ้ยกูก็เรียกว่าหลอด energy สิหลอด energy มันจะขึ้นได้อย่างมากเลยนะครับเมื่อเราใช้คู่กับ Shot Call นะครับเพราะ Shot Call มันเป็นเหมือนการสแปมนะแบบฟันรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อันเนี้ยทุกครั้งที่เราตีด้วยกรงเล็บเราจะได้ energy หลอดเขียวเพิ่มนะครับก็ทำงานกับอันนี้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็มันไม่ดีมากแต่อันนี้ดีมากๆเลยนะครับผมคราวนี้ Glide Claw นะครับก็คือ เมื่อเราอยู่บนอากาศนะครับก็ต่อเนื่องมาจากการที่เราปลดล็อกอันนี้นะครับเพราะเราจะขึ้นบนอากาศได้ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกอันนี้เท่านั้นทุกอย่างเลยนะที่เกี่ยวกับอากาศเนี่ยเราต้องเลือกอันนี้ด้วยเท่านั้นถ้าเราไม่เลือกอันนี้แล้วมึงไปเลือกอากาศตรงนี้เนี่ยคือ เหี้ยเลยนะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือว่าเมื่อเรา ลอยขึ้นไปบนอากาศเราสามารถที่จะกด R2 ตบกรงเล็บลงมาได้นะครับ คล้ายๆกับเซเบอร์ที่บอกว่าอยู่ข้างบนแล้วตบ R1 ลงมาได้แต่อันนี้เป็นตบ R2 ลงมาได้แทนนะครับคราวนี้ อันที่2เนี่ยก็คือเพิ่ม damage ของหลอดเขียวเนี่ยมากกว่าเดิมนะครับคราวนี้อันที่3เนี่ยก็คือจะได้1 stack ดาบกับ1 stack โล่นะครับ buff นะโอเค คราวนี้จบไปแล้วนะครับกับหัวข้อ claw นะกรงเล็บนะครับต่อไปเป็น feather บ้างโอ้นี่ยาวเลยเย็ดแม่น้ำลายแห้งเลยโอ้เช็ดอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็คือ เมื่อเราอันนี้เมื่อเราแบบว่าเราหยุดการโจมตี critical ของมันได้สำเร็จนะครับ วิดีโอมันไม่ทำไม่สมบูรณ์นะเนี่ยวิดีโอทำไม่สมบูรณ์ก็คือ มันจะไปเพิ่ม Predator Claw นะครับหมายถึงว่าไอ้อันเนี้ยไอ้ท่าชาร์จของเราเนี่ยนะครับปกติแล้วมันจะชาร์จนานมากเลยแววตับใช่ไหมแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเราอัพอันนี้ไปเนี่ยนะครับมันจะไม่แววตับมันจะแววปุ๊บเลยทันทีก็คือแบบเข้าเลยครับหลังจากที่เรา parry เท่านั้นนะหลังจากที่เราแบบหยุดเขาได้นะเรากด R2 ชาร์จเนี่ยเพื่อจะขโมยอาวุธเขาเนี่ยมันจะชาร์จเร็วขึ้นนะครับผมคราวนี้อ่ะมาอันนี้นะครับ Feather Dart Level 3นะครับ ก็คือ Feather Dart เนี่ยจะไอ้ลูกดอกขนนกเนี่ยนะมันจะทิ้ง บาดแผล wound สีเขียวเนี่ยได้มากกว่าเดิมนะครับคราวนี้ อันนี้เมื่อเราสำเร็จการหยุดการ critical attack ของศัตรูเนี่ยนะ reset the enemy attack counter gauge หมายถึงว่า เราตีมันไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย reset เป็นศูนย์เลยเราก็อาจจะตีมันได้มากกว่าเดิมอีกซึ่งผมก็มองว่าไอ้ gauge counter เนี่ยผมยังมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับกับไอ้ counter gauge เนี่ยนะครับ หรือว่าในอนาคตเกมก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะผมมองมันไม่ balance เลยนะครับกับไอ้ gauge counter นี่แยกแทบไม่ออกผมทดสอบดูนานแล้วแยกแทบไม่ออกเลยนะครับคราวนี้ อันสุดท้ายนะครับเมื่อเราสำเร็จหยุดการโจมตี critical สำเร็จเนี่ยนะครับ เราจะได้ขนนกขึ้นมา1อันอ่ะจบแถวนี้ นะครับ อันนี้หลังจากที่เราหยุดสำเร็จหยุดอ๋อไม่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 อันนี้หมายถึงว่า ไม่ต้องหยุดอะไรเลย อันนี้หมายถึงว่าเราโยนเล่นๆอ่ะโยนขนนกเฉยๆนะครับ แล้วเรากด L2 อีกทีนึง มันจะเป็นการวิ่งเข้าไปแล้วเอาปีกตบนะครับ Feather Dash นี่คือเอาปีกสังเกตดูดีๆพระเอกมันจะเอาปีกตบเห็นไหมแบบเหมือนทำท่า dab อะแต่ว่าเป็นการแบบ attack นะครับปับหนึ่งทีนั่นคือเอาปีกตบนะครับผม ซึ่งไอการปีกตบเนี่ยไม่ใช่ตบฟรีๆนะ หมายถึงว่าคุณจะต้องมีขนนกเหลืออีกหนึ่งอัน เพราะว่ามัน consume นะครับ ก็เอาง่ายๆคือว่าถ้าเกิดว่าคุณเหลือ ไม่เหลือขนนกเลย คุณไม่สามารถที่จะกด L2 ตามได้นะครับ แต่ถ้าคุณยังเหลืออยู่ในสต็อกก็คุณก็กดตามได้นะครับ คราวนี้ อันนี้ก็คือหลังจากที่เรากดเอาขนนกเข้าไปตบเอาปีกพระเอกเข้าไปตบเนี่ยนะ มันก็ reduce gauge counter ก็หมายถึงว่า R1 รัวๆต่อได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้ไม่รู้ใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ไปลองกันเองนะครับ คราวนี้ อันที่3นะครับ ก็คือหลังจากที่ตบปั๊บเนี่ยได้1 buff โล่กับ1 buff ดาบเหมือนเคยนะครับ อันนี้มีคล้ายๆกันเลยทุกอันนะครับ คราวนี้อันสุดท้ายเลย intercept wing หรือว่า ขัดจังหวะปีกขัดจังหวะอะไรประมาณนี้นะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าจะไม่มีการ เวลาศัตรูโจมตี critical มาเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องโยนขนนกแล้ว เราใช้แบบL2 ปั๊บเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นไอ้นี่ มันจะกลายเป็นไอ้นี่เลย มันจะกลายเป็นปีก ก็เท่ากับว่าถ้าเราอัพอันนี้นะครับ ลงมาสายนี้นะ เราจะไม่สามารถโยนขนนกได้นะครับ แต่ทุกครั้งที่เรากดโยนขนนก เราก็ยังเสียขนนกอยู่ดี มึงงงไหม อีกทีนะ ก็คือว่าถ้าเกิดลงมาอันเนี้ยจะกลายเป็นว่าใช้ปีกแทนการโยนขนนกนะครับ ใช้ปีกตบแทน แต่ว่าทุกครั้งที่เอาปีกตบเนี่ยขนนกลด โอเค คราวนี้ เมื่อแบบว่าเราสำเร็จ ขัดขวางการโจมตี critical สำเร็จนะครับ จะได้ energy คืนบางส่วนนะครับ โอเค อันที่2นะ อันนี้อันที่3นะครับ เมื่อหยุดการโจมตี critical สำเร็จ reset counter gauge and gain 1 stack แล้วก็คือว่าเมื่อเราหยุด มันสำเร็จนะถ้า critical นะ reset counter หมายถึงว่าก็ตีต่อเนื่องได้มากกว่าเดิมนะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ buff ดาบเพิ่มมาอีกอันนึงแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีในระดับอีกระดับหนึ่งถ้าเกิดว่ามี point เหลือก็ลองมาใส่ดูก็ได้นะครับ ก็คือเพิ่มนะครับจาก 3 เป็น 5 อันนี้เป็น 5 เป็น 7 นะครับ โอเค อันนี้ เพิ่ม ที่จริงแล้วเนี่ยขนนกเนี่ยเราใช้ไปปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะใช้เวลา 10 วิเลยต่ออันหนึ่งที่มันจะขึ้นมา อันนี้จะกลายเป็น 8 วิ อันนี้จะกลายเป็น 6 วิจบ โอเค Whatever Feather Dart Feather Dash or Intercept Wing hit an enemy เมื่อไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอาปีกตบ เข้าไปตบด้วยปีก หรือโยนลูกดอกใส่ศัตรูเนี่ยนะ ทุกครั้งเลยจะได้ Energy Bar เพิ่มจบนะครับ โอเค มาหัวข้อสุดท้าย <sighs> แป๊บนึงนะครับ ขอกินน้ำหน่อย นะ หัวข้อสุดท้ายนะ strategy นะครับ หรือว่าแผนการรบของเรานะครับ ว่าเราจะเล่นยังไงอะไรไง เอ้ย อันนี้จำเป็นมาก ๆ เลยนะครับ บอกเลยว่าจำเป็นมาก ๆ เลยนะครับ Plague Weapon Level 2นะครับทำให้เราสามารถเลือก Plague Weapon ไปได้ด้วย 1 อันนะครับ ก็หมายถึงว่ามีอยู่แล้วอันหนึ่งบวกไปอีก1บวก1บวก1เป็น2นะครับ และก็เท่ากับว่าเราเลือกได้ 2 อันเนาะโอเค อันที่ 3 นะครับก็คือ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มี Energy Bar หลงเหลืออยู่แล้วเนี่ยนะครับ พระเอกเราจะเสียสละเลือดตัวเองในการตีท่าอาวุธ Plague Weapon นะครับ จบ โอเค มาดูอันนี้ อันนี้โคตรจำเป็นนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็คือ extend the time taken before enemy wound start healing ก็คือ เพิ่มระยะ เวลาก่อนที่หลอดเขียวจะกลายเป็นหลอดขาวของศัตรูนะครับ ก็คือเอาง่ายๆมันจะฮิวช้าลงนะครับ อันนี้ feather extend time ก็คือหมายถึงว่าขยายเวลาเข้าไปอีกนะครับสองอันนี้ยังไงคุณต้องมีนะครับผม ส่วนอันเนี้ยผมเอาที่จริงแล้วก็คือ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ที่จริงจะเอาไปใส่อย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยมีโชคเรื่องของ drop นะครับเหลือพออธิบายก่อนดีกว่าแล้วก็เอาก่อนไปอธิบายอันอื่น ถ้าเกิดว่าผมพูดเร็วไปขอโทษด้วยนะครับ ผมเป็นคนยิ่งพูดยิ่งพูดเร็วนะครับผมตอนแรกๆจะช้าๆอยู่อะแต่หลังๆนี้มันจะเร็วๆนะครับผมโอเคBlessing นะครับก็คือเมื่อไรที่เราโดน damage นะครับ เราจะมีโอกาส 30%ที่ damage ครั้งต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ย จะลดไป 10%นะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ที่จริงแล้วสองอันนี้ผมไม่ค่อยสนใจหรอก ผมมาสนใจอันสุดท้ายนะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยมีโอกาส 30%ที่ damage ที่โดนเนี่ย มันจะลดลง 10%อันที่ 2 มันจะลดลง 20%โอกาสเท่าเดิม 30%ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่อันสุดท้ายเนี่ย เมื่อเราโดน damage ถึงตายนะครับ และเรายังมี potion ที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ เคยไหมแบบว่าตายแบบไอ้เหี้ยหลอดเลือดเหลือ6เต็มเลยแต่เสือกตายอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะมาช่วยคุณตรงนั้นก็คือว่ามันจะใช้ขวดเลือดเราจาก 6 มันจะเหลือ 5 แล้วเราก็จะไม่ตายไง แล้วก็ ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง run หมายความว่ามันจะ reset ก็ต่อเมื่อเราไปนั่งที่ beacon หรือว่า bonfire นั่นเองนะครับพอเราไป rest ที่ bonfire ปั๊บเอ้ย beacon ปั๊บเนี่ยมันไออันเนี้ยก็จะ reset นะ โอเค เข้าใจนะครับ ตรงกันเนาะโอเค อันนี้หลังจากที่เราโดนตีได้หลอด energy bar เพิ่มขึ้นมานิดนึง ได้หลอด energy bar เพิ่มขึ้นมามากอีกนิดนึง ได้หลอด energy bar เพิ่มขึ้นมาเหี้ยๆเลยนะครับ อันนี้มองว่าไม่ค่อยจำเป็นเพราะเรามีพวกแบบเกี่ยวกับกรงเล็บอะไรพวกนี้ที่มันตีแล้วมันได้อยู่แล้ว แล้วก็ตีด้วยไออาวุธ R1 มันก็ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันผมมองว่าไม่จำเป็นเลยสำหรับอันนี้เนี่ยนะครับ luck นะครับ ตามชื่อหัวข้อเลยนะครับ โชคนะครับ ถ้าคุณไม่มีโชคในการ drop ของเนี่ยนะครับ เราแนะนำคุณเลยนะครับผมเอาไปเลย3เวลนะครับ อันแรกก็ได้ แต่อันแรกก็พอแล้วจริงๆ แต่ว่าที่ถ้าเกิดว่ามันแบบแม่ง drop ยาก drop เย็นวะก็เอาไป3ไปเลยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผม save ตัวเองผมเอาไปอันนี้ดีกว่านะครับผม คราวนี้ perfection list perfection list นี่คือเมื่อเราเลือดเต็ม เราได้หนึ่ง stack ดาบนะครับ buff นะ หลังจากที่เราโดน damage หมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่เลือดไม่เต็มอ่ะมึงก็จะเสีย stack นี้ไปเลยทันที แต่เมื่อไหร่ที่เลือดเต็มนะเลือดเต็มนะครับ ก็จะได้หนึ่งดาบนะครับ คราวนี้เมื่อ อันนี้ perfection list 2นะครับ เมื่อเลือดเต็มนะครับ ได้1 stack of energy buff ด้วย ก็คือคราวนี้ ก็คือได้ เวทได้ energy เพิ่มนะครับ แล้วก็ได้ damage เพิ่มนะครับ เมื่อเลือดเต็มเท่านั้น เมื่อไหร่ที่โดนตี แม้แต่1หรือ2 damage เนี่ยก็หายทันทีนะครับ อันนี้เมื่อเลือดเราเหลือ ต่ำกว่า 20%จะได้ 1 ดาบนะครับ เมื่อไหร่ที่เลือดมากกว่า 20%ดาบนั้นจะหายไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับอันนี้เลยนะครับ ก็ได้ 1 ดาบแล้วก็ได้ 1 energy นะครับ เมื่อไหร่ที่เลือดเหลือมากกว่า 20%ก็ buff ทั้งสองอย่างนี้ก็จะหายไปนะครับ คราวนี้อ่ะ สำหรับคนที่รอหัวข้อนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าไอ้กรงเล็บมันเนี้ยมันดีต่อการที่เราใช้ตะลุยด่านยังไงนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ไปด่านนี้ดีกว่าง่ายๆเลย มันจะได้แบบเห็นผลแบบชัดๆนะครับไป ดูนะครับ เมื่อเราโดนตีนะป๊าบนะครับ โดนอีกสักทีอะ ป๊าบนะครับ เราสามารถที่จะปึ๊บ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  แล้วก็ไปหาศัตรูที่มันอยู่แบบเงาๆตัวเดียวนะครับโง่ๆเนี่ยแล้วก็ตีด้วยกรงเล็บเนี่ยเพราะว่ากรงเล็บมันบอกว่าเมื่อไหร่ที่ stack ดาบเนี่ยเห็นบนหลอดเลือดผมเนี่ยขึ้นหน้าเนี่ยผมจะตีแล้วผมจะได้เลือดเนี่ยผมจะได้เลือดขึ้นอยู่ดีเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นทิปสุดท้ายที่ผมจะให้นะครับโอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปอธิบาย attribute เนาะหวังว่าเพื่อนๆจะพอใจกับคลิปนี้กันนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้BADZNEWไปก่อนสวัสดีครับ